เฮ้ สวัสดีค่ะ นี่คือ Proud อรุณรังสีเวชนะคะ คนเลี้ยงกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง เห็นไหมแมลงสีดำถาดนี้ก็แมลงสีดำ นี่ก็แมลงสีดำ นี่ก็แมลงสีดำ แต่นี่ออกสีน้ำตาลหน่อยเนาะ อันนี้ก็แมลงสีดำเดี๋ยวเราจะมาดูแมลงสีน้ำตาลกันนะคะ ทาดาดา นี่คือแมลงสีน้ำตาลนะจ๊ะ เห็นไหมเอ่ยว่ามันเป็นสีน้ำตาล ทำไมมันเป็นสีน้ำตาลอะคะ เพราะว่ามันอายุยังไม่ถึง1สัปดาห์เลยนะคะ เอ๊ะ อันนี้อายุเท่าไหร่กันแน่ อายุประมาณ5วันนะคะ แมลงสีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ผักมันนะคะ อายุ5วันก็กินผักได้แล้วเนาะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เร็วเหมือนแมลงที่เป็นสีดำเนาะนะคะ เดี๋ยวรอสักพัก เดี๋ยวลูกๆของเราก็จะขึ้นมากินผักนะคะ แมลงสีน้ำตาลบางทีเราก็เรียกกระดิ่งทองเนาะ แต่ถ้าแมลงสีขาวนี่เราเรียกกระดิ่งเงินใช่ไหม โอเค เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เริ่มขึ้นมาแล้วดูตัวนั้นสิ ดูมันขึ้นมากินผักแล้ว ขึ้นมากันใหญ่ละ มันเอาหนวดมันสำรวจเนาะ เอาหนวดติ๊กติ๊กติ๊กสำรวจน่ารักมากเลย เย้ น่ารัก มากัดผักกันใหญ่แล้ว โอเค แค่นี้นะจ๊ะ โชคดีเจอกันจ้า